ทีเด็ดลูกหมู วิเคราะห์บอลก่อนเตะ ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-24 นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดรังซิตี้กราวด์ต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 เวลาตี 3ตรงด้วยกันนะครับ เจ้าถิ่นทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มยังน่าปวดหัวโดยนัดล่าสุดทำได้แค่เพียงเสมอกับวูฟแฮมตัน1-1 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้เสมอ 1 และแพ้ 4 งานนี้ทีมต้องเร่งเค้นฟอร์มเก่งอย่างหนักไม่งั้นมีสิทธิ์ตกลงไปอยู่โซนแดงท้ายตารางเอาได้ง่ายๆ หากยังพลาดท่าบ่อยครั้งแบบนี้นะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ ทีมจะไม่สามารถใช้งานไตโวอาวานิยีและแซดออริเยแข้งตัวหลักที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดคาดว่าสตีฟคูเปอร์กุนซือของทีมจะส่งกองหลังอย่างวิลลี่โบลี่แฮร์รี่ทอฟโฟโล มุซาเนียกาเต้และมูริโลลงมาผนึกในเกมรับนะครับโดยส่งกองกลางอย่างโอเลลมองกาล่าเนโกวิลเลียมซิคูคูเยเต้และไลอันเยสคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางโดยมีกองหน้าอย่างมอร์แกนกิฟต์ไว้และแอนโทนีอีเลนกาลงสนามคอยทำประตูให้กับทีมในเกมนี้นะครับทางด้านทีมเยือนไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มลุ่มๆดอนๆโดยล่าสุดฟอร์มเทพสถิตสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้4-1 ส่งผลให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 นะครับยังคงต้องเร่งเค้นฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่องเพื่อกลับสู่เส้นทาง top four ให้ได้อีกครั้ง ความพร้อมของทีมนะครับเต็มไปด้วยนักเตะบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเจมส์แมดดิสันโรดิโกเบนตานกูเอริกไดเออร์ไลอันเซซิยงอีวานเปริสิตมาโนโซโลมอนโรดิโกเบนตานกูมิกกี้ฟันเดเฟนอูโกโยริสและอาฟี่ไวแมนยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมด ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทางอังเก้ปอเตโคคูจะจัดกองหลังอย่างเปโดปอโลคริสเตียนโรเมโรเบนเดวิดและเดนิที่อูโดกี้ลงเป็นประการหลังในแนวรับนะครับ ส่วนกองกลางจะใช้งานปาปซา อีฟบิซูมาโจวานนี่โลเซโซและเดยันคูลูเซฟสกี้ลงปั้นเกมในแดนกลางนะครับ โดยใช้กองหน้าอย่างริชาร์ดสันและซองฮิมินล่าตะข่ายให้กับทีมตามระเบียบสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นทัพเจ้าป่าบอกเลยว่าทีมอยู่ในช่วงฟอร์มขาลงสุดๆ หลังจากไม่ชนะใครมาติดต่อกันเป็นเวลา 5 นัดรวดแล้วนะครับ เกมนี้ต้องมาเจอคู่แข่งที่กระหายชัยชนะ อีกทั้งฟอร์มเริ่มเล่นได้ลงตัวในนัดล่าสุด เชื่อว่าเกมนี้น่าจะไม่เน้นบุกผีผาม น่าจะประคองเกมและรอสวนกลับมากกว่า ส่วนทางด้านทีมเยือนไก่เดทองฟอร์มกำลังได้ใจหลังจากอัดคู่แข่งคว้าชัยมาได้ในนัดล่าสุด ถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ก็ถือว่าดีกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ โดยเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ โดยหวังโกยสกอร์ให้อยู่ในมือเพื่อคว้าชัยให้ได้เข้าสู่เส้นทางล่าแชมป์ต่อไปนะครับ หากว่าจะฟอร์มการเล่นศักยภาพของนักเตะทั้ง2ทีมบอกเลยว่าฟอร์มหายใจหายคอลำบากกันทั้งคู่ แต่ดูทรงแล้วทางด้านทีมเยือนไก่เดทองมีดีกว่านะครับและการเอาชนะคู่แข่งในนัดล่าสุดก็น่าจะเรียกกำลังใจได้พอสมควร เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะต้านคู่แข่งไม่ไหว น่าจะพ่ายคาลังให้กับทางสเปอร์แบบเจ็บหัวใจแน่นอนนะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือ Nottingham Forest เปิดบ้านพ่ายให้กับ Tottenham Hotspur ด้วยสกอร์0-2 ฟันธงครับผม และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง onesteptep.com นะครับ